สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้วันอังคารที่ 30 เมษายน 2567 นะครับตลาดหุ้นในวันนี้ต้องบอกเลยว่า SET ยืนไม่ไหวนะว่าถอยกลับมาปิดตรง 1,367 จุดนะหลังที่ระหว่างชั่วโมงการซื้อขายนี้ขึ้นไปจุดสูงสุดตรงบริเวณ 1,372.85 จุดแล้วถือว่า ยืนไม่ไหวก็ต้องถอยกลับมาตั้งหลักตั้งลำกันใหม่นะครับอย่าลืมว่าวันพรุ่งนี้เองนะวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ตลาดหุ้นไทยก็ปิดทำการ 1 วันเนื่องจากในวันแรงงานแห่งชาตินะครับก็จะมาเปิดอีกทีก็วัน พฤหัสนะครับที่ 2 พฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณ กรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัด มหาชนหรือว่า KCS สักครู่ครับ น่าจะติดภารกิจนะครับในจุดนี้เราจะมาถึงช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงกันเลยดีกว่านะแม้ว่าภาพรวมๆจะ นานโดนแรงขายก็แต่ว่าก็มีหุ้นหลายๆตัวถือว่ามีการ ตั้งหลักตั้งลำกันได้ก็ต้องมานั่งติดตามกันนะฮะนั่นคือตัวแรกนั่นคือของ Alpha X นะครับวันนี้ราคาปิดที่ 89 ตังค์นะเพิ่มขึ้น 2 สตางค์คิดเป็น 2.30% และตัวที่2นะครับ 24 CS นะครับราคาวันนี้ปิดที่2บาท96 ตังค์เพิ่มขึ้น 12 สตางค์คิดเป็น 4.23% และตัวที่3นะครับ QTCG วันนี้ราคาปิดที่ 84 สตางค์ครับเพิ่มขึ้น 7 สตางค์คิดเป็น 9.09% และตัวที่4นะครับ TACC นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่5บาท45 สตางค์เพิ่มขึ้น 35 สตางค์คิดเป็น 6.86% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสุดซึ้งในวันนี้ถ้าเกิดว่านักลงทุนแบบว่าสนใจอยากจะเข้าเล่นเก็งกำไรกันนะครับอย่าลืม ศึกษานะครับทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยนะครับเพื่อใช้ข้อมูลนี้มา ซื้อขายนะในส่วนของ 4 หุ้นสุดสวิงนะในวัน พฤหัสนะฮะพฤหัสที่ 2 พฤษภาคม มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ Liberator วันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกนี่คือตัวของ CPO นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่ากำลังฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ 57 บาท แนวรับอยู่ที่ 55 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 60 บาทนะครับส่วนต้านไปที่ 62 บาท วันนี้ราคาหุ้นของ CPO ปิดที่ 57 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 75 สตางค์คิดเป็น 1.32% ส่วน SET 2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำก็คือตัวของ ITC นะครับ <coughs> บอกว่ารูปแบบของกราฟนะครับแหว่งขึ้นนะครับให้แนวรับที่ 22 บาท แนวรับไปที่ 21 บาท 80 สตางค์ส่วนแนวต้าน อยู่ที่ 22 บาท 50 สตางค์นะแนวต้านไปที่ 24 บาทวันนี้ราคาหุ้นของ ITC ปิดที่ 22 บาท 20 สตางค์เพิ่มขึ้น 40 สตางค์คิดเป็น 1.83% ครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนัก ลงทุนที่ชอบนะฝากได้ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับผม